สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้
สวัสดีค่ะ คู่หูTJC จัดให้
จัดให้วันนี้นะคะจะมาอัปเดตการเปลี่ยนแปลงข้อมูลกลุ่มสารในฉลากของสารเคมีทางการเกษตรกันค่ะ
ในกลุ่มของสารเคมีกำจัดวัชพืชจะมีที่มาที่ไปอย่างไร
จะเปลี่ยนแปลงตรงไหนเมื่อไหร่และสังเกตยังไง
อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลย
ไปเลย
ฉลากสารเคมีในประเทศไทย ถูกควบคุมภายใต้พระราชบัญญัติวัตถุอันตรายปีพุทธศักราช 2535 และประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปีพุทธศักราช 2538 ทะเบียนสารเคมีในไทยอยู่ภายใต้การควบคุมของสำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตร กรมวิชาการเกษตรระบุว่าสารกำจัดวัชพืชถือเป็นวัตถุอันตรายที่ต้องได้รับการขึ้นทะเบียนก่อนการผลิตนำเข้าหรือจำหน่าย วัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเข้าใจและใช้สารเคมีได้อย่างปลอดภัย ข้อมูลจำเป็นที่ต้องมีบนฉลาก 1. ชื่อทางการค้าและชื่อสามัญของสารเคมี 2. อัตราส่วนผสมและลักษณะผลิตภัณฑ์ 3. วัตถุประสงค์การใช้ 4. วิธีใช้ วิธีเก็บรักษาและการป้องกันอันตราย 5. คำเตือนอาการเกิดพิษและการแก้พิษเบื้องต้น 6. ชื่อผู้ผลิต ผู้นำเข้า และสถานที่ตั้งโรงงาน 7. เลขทะเบียนวัตถุอันตราย 8. เดือนปีที่ผลิต 9. ขนาดบรรจุ 10. แถบสีแสดงระดับความเป็นพิษ 11. สัญลักษณ์และภาพคำเตือน ในหัวข้อลักษณะผลิตภัณฑ์จะต้องจำแนกอธิบายให้ครบ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเข้าใจและใช้สารเคมีได้อย่างปลอดภัย สิ่งที่ต้องจำแนก 1. จำแนกอธิบายช่วงเวลาการใช้ จะอยู่ในส่วนประโยชน์และวิธีการใช้ เช่น ซูมิโซย่า ใช้ก่อนวัชพืชงอก Pre-emergent 2. จำแนกอธิบายกลไกการออกฤทธิ์ จะอยู่ตรงด้านหน้า 2 จุด 3. จำแนกตามโครงสร้างทางเคมี จะอยู่ที่ชื่อสามัญและสารสำคัญอธิบายโครงสร้าง แล้วอะไรที่เปลี่ยน ที่เปลี่ยนคือระบบการจัดกลุ่มสารตามกลไกการออกฤทธิ์จากตัวอักษรเป็นตัวเลข เริ่มเปลี่ยนตั้งแต่เมื่อไหร่ ในระดับสากลประกาศเปลี่ยนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2563 เนื่องจากอดีตจะจำแนกได้ 26 กลุ่มกลไกการออกฤทธิ์เท่านั้น คือ A ถึง C แต่ในปัจจุบันมีการค้นพบกลไกออกฤทธิ์ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น จึงต้องปรับเปลี่ยนเป็นระบบตัวเลขแทน เพื่อเพิ่มลักษณะกลไกการออกฤทธิ์ สำหรับในไทย การปรับเปลี่ยนให้ใช้ตามระบบตัวเลข ให้เริ่มดำเนินการตั้งแต่กันยายน 2567 เป็นต้นมา สามารถดูข้อมูลการเปลี่ยนแปลงได้จาก www.hracglobal.com หรือทางสมาคมวิทยาการวัชพืชแห่งประเทศไทยค่ะ ยกตัวอย่างซูมิโซย่านะคะ จากกลุ่ม E เปลี่ยนเป็นกลุ่ม 14
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสงสัยหรืองงกันบ้างไหม ท่านสามารถเข้าไปดูรายละเอียดข้อมูลการเปลี่ยนแปลงกลุ่มสารตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ
ส่วนการเลือกใช้สารเคมีทางการเกษตรให้ปลอดภัย จะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีฉลากชัดเจน ถูกต้องตามกฎหมาย สามารถตรวจสอบเลขทะเบียนได้ที่เว็บไซต์กรมวิชาการเกษตรค่ะ และที่สำคัญจะต้องเก็บผลิตภัณฑ์ไว้ในที่ที่ปลอดภัยห่างไกลจากเด็กและสัตว์เลี้ยง อ่านและปฏิบัติตามคำแนะนำบนฉลากอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ
หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากจะลองใช้สินค้าตราพระอาทิตย์ของเรานะคะ ท่านสามารถติดต่อร้านค้าตัวแทนจำหน่ายพนักงานประจำเขต หรือจะ inbox สอบถามมาที่แฟนเพจตราพระอาทิตย์
หรือ LINE @tjcchemical ก็ได้นะคะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ค่ะในทุกวันที่ 22
สวัสดีค่ะ